สวัสดีค่ะ พี่ศรีรัตน์นะเพื่อน อ่ะมาค่ะวันนี้นะ พี่ศรีรัตน์ก็จะมาปลูกสมุนไพรนะปลูกสมุนไพรยอดนิยม นะนี่ ฟ้าทะลายโจรนะคะเพื่อนนะ บ้านใครยังไม่มีก็ รีบไปหามาปลูกไว้นะเพื่อนนะ เนี่ย พี่ศรีรัตน์ก็ไปได้มาจากบ้าน เพื่อนบ้านเขาอยู่ข้างๆนี้แหละค่ะ พอดีมัน ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนเนี่ย แล้วก็ไอตัว เจ้าของเขาเนาะ ก็ไปอยู่ต่างจังหวัด พี่ศรีรัตน์ก็ อยากจะได้เนาะ เออเจ้าของเขาไปไหนเนาะ อยากจะขอเขาสักต้นหนึ่ง ไปส่องดูก็ไม่มีใครอยู่ พี่ศรีรัตน์ก็ขอจับ ขอกับ ท่านเจ้าที่เจ้าทางไว้เลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> เอามาสองต้น <laughs> ขอขอกับเจ้าที่เจ้าทางมาเลย นะ เอาแบบว่า มันมีเยอะนะคะเพื่อนๆพี่คิดว่าเขาไม่หวงหรอกน้องเขาอะ <laughs> คงไม่ว่าหรอกเนาะ น้องกุ้งน้องกุ้งนะ ไปอยู่เพชรบูรณ์ละตอนนี้ <laughs> อ่าโควิดนะเพื่อนๆเอ้ยทำให้ ผู้คนลำบากมากๆเลย ก็ ใครที่มี มีที่มีทางเนาะอยู่ที่ต่างจังหวัดก็โชคดีไปเนาะ กลับไปทำ ปลูก เขาเรียกอะไรนะทำไร่ทำสวนของเรา อยู่บ้านเรา เนาะก็อยู่ได้ถ้าใครมีที่มีทางนะ อืม คนต่างจังหวัดก็ง่ายหน่อยนึง อืม แต่ไม่ได้ง่ายนะบางทีก็ คืออะไรทุกอย่างมันก็ต้องมีการเริ่มต้นไงเพื่อน ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราค่อยๆทำไปมันก็ดีเนาะ ไม่ต้องใช้เงิน นะมันก็จะดีแต่ถ้าเกิดเราไปทำแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เพื่อจะให้มันแบบ มีกินมีใช้ขึ้นมาเลยเนี่ยมันต้องใช้เงินนะเพื่อน เพราะฉะนั้นก็ ใครที่มีที่มีทางอยู่แล้วนะฮะ ค่อยๆปลูกไปค่ะปลูกไป อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะเพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเจริญเติบโตนะ มันไม่ได้ ปลูกวันนี้พรุ่งนี้ขึ้นนะฮะเพื่อนๆพรุ่งนี้โตแล้วมีลูกมีผลให้เรากินอย่างนี้ไม่ใช่นะ ต้องใช้เวลานะคะ เนี่ย ฟ้าทะลายโจรก็ เป็นสมุนไพรนะ ช่วย แก้อาการร้อนใน นะแก้อาการร้อนในนะต้านการอักเสบได้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันช่วยบรรเทาอาการหวัด นะนี่ นะช่วยบรรเทาอาการหวัดลดไข้ นะคะตอนนี้เขาก็มีงานวิจัยเนาะในเรื่องของ ฟ้าทะลายโจรเนาะ นะช่วยป้องกัน นะ ต้าน ไวรัสโควิดนะ ก็ คือ ตอนนี้มันยังไม่มียาอะไรที่แบบว่า ไปช่วยนะในการยับยั้งได้อย่างแท้จริงนะคะเพื่อนๆเนาะแต่ว่า ฟ้าทะลายโจรเนี่ยมันก็ช่วยบรรเทา อาการร้อนในแก้ไข้แก้หวัด นะเสริมภูมิคุ้มกัน นะคะได้ นะคะ เนี่ย นะคะ เพราะว่าก็มีหลายๆคนนะเนาะที่เขากินแล้วมัน ไปช่วยได้นะคะช่วยยับยั้งได้เนาะ ช่วยยับยั้ง ไวรัสได้อย่างที่เขาแชร์แชร์มาแหละนะในมัน ในเมื่อมันยังไม่มียา อะไรที่ชัดเจนเนาะก็สมุนไพรอะไรที่มันช่วยได้เราก็ เรามีเราก็กินไป นะนี่ ตอนนี้ไม่ใช่ว่าจะไปหาซื้อตรงไหนก็ได้นะตอนนี้เนาะ ฟ้าทะลายโจร มัน ขาดตลาดด้วยเนาะบางครั้ง ใช่ไหม ขมนะเนี่ยเพื่อน ขมสุดๆนะฮะเนี่ย เดี๋ยวตัดยอดออกนิดหน่อยดีมั้ย น้ำลดเนาะ เสียดายจัง ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็แตก ขึ้นมาใหม่นะคะ โอ้ เนี่ยถ่ายวิดีโอก็จะเป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆเอ้ย ขนาด ฝึกฝนตัวเองแล้วนะว่า เวลาถ่ายวิดีโอให้เรามองจาก กล้องนะคะเพื่อนๆอืม ก็คอยจะมองไป เรามองของเราเองเนาะ ไม่มองที่กล้องมันต้องมองผ่านกล้องนะเพื่อนๆนะมันจะได้ไม่ ออกไปนอกที่นอกทางโอ้ เนี่ยพี่ศิรัตน์ก็ เป็นเงี้ยประจำ ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยนะ มองด้วยตาเราเราก็ถ่ายไปนะ เพื่อนๆก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยหรอกมีแต่พี่เห็น <laughs> ใช่ไหมเพื่อนๆเนี่ยเราก็น้ำมาลดเนาะเนี่ยเขาก็จะมีเม็ดแล้วนะคะเนี่ยจะมีเม็ดแล้วเนาะ เนี่ยจะออกดอกแล้วเนี่ยปลูกไว้ เดี๋ยวมันก็มีเม็ดมามันก็ร่วงเต็มเลยหมดแล้วเพื่อนๆนะมันขึ้นง่ายนะ ปลูกไว้ นี่ แต่อันนี้ยังไม่มีอันนี้งามๆเนาะดูดิ เดี๋ยวตัดยอดออก มันตัดยอดออกเพราะว่ามันจะเฉา นะคะ ปลูกง่ายอยู่น้ำมันลดนี่ใบมันก็ ใส่ไป ปุ๋ยไปเลย ดูแลสุขภาพกันเนาะเพื่อนๆนะ วิตามินทรงวิตามินซีกินเข้าไป อืม เนี่ยถ้าปลูกเยอะๆก็เอาไป เอ่อทำให้มันเหมือนไปอบเนาะไปตากให้มันแห้ง นะแล้วก็เอา ไป เอ่อบด นะให้มัน ละเอียดแล้วก็เอาไปใส่แคปซูลเนาะ กิน แต่ว่าถ้าใครเก่งๆหน่อยก็เอาใบมันนี่แหละไปต้มเลย นะเด็ดไปต้มเลย เด็ดไป นะ เด็ดยอดมันนะ นี่เสียดายจังเลยจะลองเอายอดชำดูไหม ติดไหม จะติดไหมฮะ ถ้าเรายอดชำเนี่ยลองไหม ลองดูเนาะ ลองไปทั่ว เดี๋ยวน้ำไปลด ดินมันแน่นๆนะ ลองกดลงไป เผื่อมันติด พี่ก็ไม่รู้หรอก ไม่เคยทำเหมือนกัน ยังไม่เคยชำเลย ลองดู เผื่อเราจะได้เพิ่มเนาะ เพื่อน น่าจะชำได้ก็ได้นะเนี่ย พี่ก็ไม่รู้นะ ลองดูนะ ลองดู ของมันลองกันได้ นะ นี่ ตัดแป้งหน่อย กันคาน้ำ เดี๋ยวมาดูกัน มันจะติดไหม นะ เออเอาสินะ ถ้ามันชำได้เราก็ได้ต้นเพิ่มไง ใช่ปะ ของมีประโยชน์เพื่อนนะ แต่ทำอันนี้ทำตอนเย็นนะพี่ศิรัตน์โอ้ตายแล้วเพื่อนๆเอ้ย ถ่ายภาพได้ไม่ดีแล้วนะพี่ศิรัตน์เคยชินเนาะ กดให้มันแน่นๆเนาะกดให้มันแน่นๆนะอันนี้มันเป็นดินแบบกระถางเก่าแล้วนะคะเนี่ยพี่ศิรัตน์เอาชำนู่นชำนี้ไว้ นะเอาออกไปปลูกบ้าง บ้างแล้วมันก็เป็นกระถางเปล่าเนาะ นี่ดินมันแน่นนะคะเดี๋ยวน้ำลด นะ เดี๋ยวพี่ศิระจะอัปเดตให้ดูเนาะ ว่ามัน ปลูกได้ป่ะ นี่ทีนี้นะเนี่ย มันก็เป็นพืชขมแหละทีเนี้ยนะ เอามาผสม ไอ้พวกอังกาบหนูอะไรพวกนี้ก็ได้นะ ทำเป็น ไอ้สูตรเอ่ออะไรนะไล่แมลงอ่ะ พืชขมอ่ะน้ำหมักพืชขม อืมเห็นไหม นี่ ถ้าอันนี้ติดนะโชคดีเลยเพื่อนๆเนี่ยได้เพิ่มมาอีกเนาะ สามกระถางไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ น้ำลดหน่อย นี่ ลดไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาดินใส่เพิ่ม ถอยหน้าถอยหลังนี่นี่แหละ หยุดไปก่อน นี่ นี่ก็บอระเพ็ดนะเพื่อนเนี่ยบอระเพ็ดนะนี่เอาดินมาใส่แล้ว ติดแล้วนะคะนี่ เอาดินมากบโคนไว้นะเพราะรากเขาเริ่ม งอกออกมาแล้ว นะคะ บอระเพ็ด พี่ก็ปลูกไว้ ไอ้ ไอ้อังกาบหนูอะไรพวกนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ตัด มาใส่ต้นไม้นะคะนี่ นะ พวกอังกาบหนู หนานเฉาเว่ย นะ สะเดาพวกเนี้ยที่เป็นใบๆนะขี้เหล็กอย่างเงี้ยก็ได้นะตัดมาให้เป็นชิ้นเล็กๆๆนะผสมกันมาเลย ไม่ต้องหมักก็ได้นะไม่ต้องหมักก็ได้นะ เอาไปใส่เนาะกบโคน นี่กบโคนต้นไม้แบบนี้แหละเนี่ยเดี๋ยวเวลามันย่อยสลายไปแล้วมันก็ ช่วยไล่แมลงได้ที่สำคัญก็คือ มันช่วยเอ่อเกี่ยวกับเรื่องพวก เพลี้ยไฟนะเพลี้ยไฟ กำจัดพวกไอ้พวกเอ่ออะไรนะ แมลงหวี่ขาวอืม ช่วยได้นะคะ เสียดายเนาะพี่บ้านพี่เสียรัตน์มันไม่มีต้นสะเดาเนาะ มีก็อังกาบหนูมี นันเฉาเว่ยก็ยังไม่ทันเยอะนะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่ศิรัตน์ทำน้ำหมักบรพิษไปแล้วนะก็มาฉีดพ่นอยู่ตอนนี้นะ ฉีดพ่นอยู่ แต่ถ้าเราจะใส่แบบอย่างเงี้ยไม่หมักเราก็ใส่เป็นใบๆอย่างเงี้ยใส่ไปเลย เพราะพี่ศิรัตน์เคยทำมามันได้ผลจริงนะ ไล่พวกแมลงหวี่ขาวเนาะ ถ้าเรากำจัดพวกไอ้แมลงหวี่ขาวได้มันก็จะ ตัดปัญหาเรื่องเอ่อเพลี้ยไฟเนาะ ได้ นะ อ่ะไปแล้วนะคะวันนี้เนาะ ก็มาปลูกฟ้าทะลายโจรนะเพื่อนๆนะ เขามีเราก็ต้องมีนะเพื่อนๆมันเป็นของต้องมีซะแล้วตอนนี้นะคะเพื่อนๆนะ อ่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะไว้เจอกันใน เอ่อเจอกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ